พอแรมกำลังทำการหางแหแล้วจ้ะ
เอาบานแรกแห้งบานพี่น้องบานนี่
ก็ช่างคือเขา ตัว โอ้โหตายน้ำแล้วตายน้ำแล้ว โอ้พี่น้องพี่น้อง จะมัน
เบิ่งครับพี่น้อง
ค่าแล้วจะคุ้มค่าแล้ว จ้าสวัสดีจ้ะ
ครับสวัสดีครับ
เล่นน้ำที่จ้ะมื้อนี้
มื้อนี้ฮ้อนหลายเลยน้ำ
ฮ้อนแรงไปหาแนวกินแรงคือเก่า
พ่อแหลมบอกว่า มาออกมากันหนาว ออกมาพี่กันหนาวสั่นว่าเล่นน้ำตื้มมาสั่น
จ้ะมื้อนี้ลงประมาณจักโมงเอาประมาณสามโมงสี่โมงแลงเนาะ
สามโมงสี่โมงแรง
สี่โมงแรงแล้ว
จ้ะ
สี่โมงพอดี มาประมาณรุ่นครับพี่น้องบรรยากาศน้ำซีลงเพิ่นว่า
น้ำซีลงหลายจ้ะ
สี่
ปลาอาจจะ
มื้อ
อืม
ปลาขอนค้นกวนปลา
ซีบวกหลาย
ปลาขอนนั่นแล้วว่า
รอลุ้นจ้ะรอลุ้น
สูแนวปลา
ปลาปลาก่อนน้ำหน่อยไหม
น้ำหน่อยถ่วมหัวรีบ
งานเก่าล่ะ
ไปติดตามพี่น้องติดตาม
ยามใดก็ได้
แบบเก่าพี่น้องหากินทางแห
พอแรมกำลังทำการหางแหแล้วจ้ะ
เอาบานแรกแห้งบานพี่น้องบานนี่
ว่านแล้วจ้ะว่านแล้ว สวด รอลุ้นรอลุ้น
แหออกเย็นแหบ่หนัก
บ่หนักแล้วหกโลครับ
กิโลนะบ่นักกันไร
หนักมันก็ออกเลยหัวเหี้ย เออ
มารุ่นมารุ่นบาดนี้
คือยังเข้าไปตึกอยู่หนองนี่
ที่
อืม ไงลงไปไหม
ห่วย ของเพื่อเตรียม
ไม่ไว้
จริงยุกยิงแล้ว
ไม่ไว้
ไปสิลง
ไม่ไว้เพิ่นน่ะที่ลง
ผมกับที่ลงคือกัน
โอ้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 โอ
นั่นสิน้ำ
้ มุดน้ำแล้วจ้ะมุดน้ำแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นฮ้อนว่าซั่นว่า
ของ ได้รุ่นได้รุ่นมันยึกยัก เดี๋ยวครับ
คือสิอยากอาบน้ำว่าซั่น
เอ้ย เป็นไง
แล้วอยู่กับผู้หมดเด้
สองคนพุ่นเด้อจ้ะมุดมื้อนี้ สองคนพุ่นเด้อ
เพิ่นขึ้นเราพูดถึงว่าท่านใด
เป็นไดพอเต็มเป็นได โอ้โอ้ตายน้ำแล้วตายน้ำแล้วบัด
ยังมาจับกันอีกอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้พี่น้องพี่น้อง
โอ้
ปู
โอ้จกเลือดตัวเลียดแตก
ตายตายว่ะได้ปลาใหญ่จ้ะปลาใหญ่ แม่ เอาเอา
เฮ้ยตาย หักก็มี
โอ้มันอยู่ลึกเนี่ยแม่เว้ยโอ้
โอ้โหพี่น้อง
ค่อยเตรียมจกเงือบมันกักเว้ย โอ้ปักงี้ปักงี้
ตัวบักใหญ่เลยจ้ะ
ปักงี้ครับปักงี้ โอ้ของของน้อยเดี๋ยวคุ้มค่าเลย
ตายยังเนี่ย
ปลายังพ่อแหลม
บึกก็บึก
ปลาบึกพอนะพี่น้องปลาบึกตู้คุ้มค่าเราจะบัตร
ปลาบึก
บัตรที่สอง
กว่าที่สอง
บัตรที่สองใดเลยจ้ะ
เฮ้ย
หมานหมานจ้ะหมาน
เบิ่งครับพี่น้อง
โอ้ตัวบักใหญ่เลยจ้ะ
เอา
ประมาณจากโลเนี่ย
สามโลกว่าเลย
ประมาณสามโลกว่าสัก
โอ้คุ้มค่าแล้วจ้ะคุ้มค่าแล้ว
เฮ้ย ระวังระวัง หักเงี้ยหักเงี้ย อันตรายอันตราย
คักคักจ้ะคัก ผู้บุญนานาดำนาแดง
จักสิคืนนี้เลยบ่ก็คุ้มแล้วครับ เออเออเอาหักแล้วโอ้เดียดซาเลยพูด
สู้ครับ สู้กับคน แม่
เป็นไดบ้าเนี่ย
เออบาทที่สองหมานแล้วจ้าหมานแล้ว
มาแล้ว
เอ๊ะ
โอ้ พอบ่ายชิงในแปลง
ก็จะขึ้นบ่ขึ้นเด้อ
เดี๋ยวก็รู้
อย่า
เฮีย
จ้ะ
พูดอะ
ใบงามๆจากบาทนี่
ฮะ
ใบงามๆ
ใบงามๆครับ
คักจ้ะคัก
บ่กล้ายกขึ้นสูงพี่น้อง บ่กล้ายกขึ้นสูงห้องมันห้อง มันห้องมันสั่นดิ
ที่เหรียญมันหลายไม่โดดลงเฮีย
มวยจะเอาเฮียจุ่มมาอยู่เพียครับโอ้ยสุดยอดเลยครับ ไปติดตามพี่น้องติดตาม
แล้วลุนจ้ะแล้วลุนช็อตต่อไปจ้า วานอีกแล้วจ้ะโอ้ เสียงยังล่ะ
ฝีมือ
ฝีมือขนาดเลยเลาะริมฟังได้
ใช่
เอาฮะและและไปเลยเหรอ
กองเชียร์เป็นไรกองเชียร์
มาคำก็นี่มันได้บันทึกรายบาทกัน
รุ่นคือกัน รุ่นคือกันพี่น้อง
กองเชียร์กองเชียร์
หาของที่ไหน
ฮะ
หาของที่ไหน
เงินว่าเด่น นี่ ของจังไดเด้
นี่เราเป็นกระดอกน้ำหน่อยไม่ลองไป
มามันหมูว่าที่ทำนี่
เอาพี่น้องรุ่น
เอาเสียงหน่อย เป็นหาหาอย่างที่ขวบขวบคน หากินมึง นี่ปลาแลนฮะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวเป็ดอันนี้
ใครมีครับเป็ด
นั่นเดียวมันห้อยอยู่นั่นเด่น
โอ้มีหอดเป็ดมันเฮาเป็ดบ่มีเจ้าของตัว
นี่ไปจะบ่เข้าถึง
เป็ดมันน้อยอยู่มันน้อย
รุ่นพี่น้องรุ่น
โอ้ยลิง
โอ้ทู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  โอ้ไม่ก็มี
ลิง
ลิง
ลิงอีกแล้ว
ลิงอีกแล้วครับพี่น้อง
โอ้ไม่ด้วย
แต่ตัวน้อยแท้ลิงเนี่ย
อืมตัวนี้ยังขึ้นแล้วเด้
ระวังมือระวังมือเด้อ
ตัวนี้ก็ขึ้นแล้วนี่ลูกมันน้ำมาหาแม่มันแล้ว
เดี๋ยวไปเจอ
เป็นยังไง
เดี๋ยวบาดนี้พ่อพรบาดนี้ นะ ปวดออกมาโซดูลิง ลิงหน่อยพี่น้อง นั่น
เสียงมันห้อง
ห้องคือกันเลยกับตัวใหญ่ หาเงี้ยงก่อนเนี่ย
อันนี้พอมันติดตัวเท่าใดที่แรก
พอมัน อันนี้ลูกมัน นั่น นั่น ปุ๊บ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 
นี่ร้านมัน
นี่หลานมัน นี่ครับ ปลาบึกหน่อย ครับ วางหันได้พอนี่ได้ลูกนะน้องนี่ ลูกมัน
เอาถึงวันนี้
กำลังหมกแสบรุ่น ตัวนี้ก็ จุ
เอาเขาหน่อยดิวันนี้มันมาเขาไง
โอ้ย
สามโล
จ้อไปจ้อไปโอ้
โอ้ ปลาขาวหน่อยมาสั่นว่า
แม่
เบิ่งเบิ่งจะเบิ่ง พอลุงแล้วว่าปลาขาวหน่อยมาสั่นเอ้ยคักคักจ้ะ
ปลาเขาน้อย เขาน้อยนี่นี่แม่ จับมือเดียวเนาะ
เอออยู่นอกแหนบ่เนี่ย
อ๋อ ห่วยอยู่ในแหอยู่
ตีว่ามันอยู่นอกแห
ไรคูบอยู่ข้างนอกแล้วปีนลงไปพอดี
เบิ่งจ้ะตะเพียนใหญ่จ้ะรุ่นใส่โลเลยจ้ะนี่เอ้ยปลาขาวหน่อยพอลุงแล้วว่า
มันด่าอยู่คนเดียวนี่ตัวหนึ่ง ที่มันตัวนี้พวก ปีนออกพอดีแล้วว่า
รุ่นจ้ะรุ่น
ท่านพอดีเลย
พากันหมุดซอยกันจะของ
มาเห็นตะหมดน้ำให้ซ้ำ
ต่อใหม่สามสามคนเลยจ้ะลงน้ำทั้งสามเลยจ้ะ
ห่างเนี้ยมันแรงสุดท้าย
พันไทยกับลง
จวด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 
ลุงอยู่ฟังทั้งพี่ คือบ่คือบ่
เงาไผ่
มาใส่ต่อใหม่ค่ะกันบ่เนี่ย
ปลาที่แรงออกมาเลย โอ้ยท่านบ่เนาะไว้มาเอาอย่างนี้เลย
มาทันหรอก
รุ่นจะรุ่นรุ่น
มันยังหัวมัน
โอ้
ลงเลย
ของเสียเลยบ่
คือวันกวมใหม่ค่ะแถวลุงมัน
เอาจับไป จับไปก่อนจับไปก่อน
จ้ะ วาดกวมใหม่คักๆเลยจ้ะนี่
ดึงไว้ดี
เบิ้งเบิ้งข้างหน้าเลย เบิ้งข้างหน้า
รุ่นจ้ะรุ่น
แง่อะไรแง่ปีนเนี่ย
บนต้นน้ำคักๆติละเนี่ย
แง่ใช่ไหม
วันแหใช่ไหมอีหลีเด้อจ้ะนี่
พักอยู่เนี่ยว่า
โอ้ยแข็งเลย
บรรยากาศยามมื้อแลงจ้ะ หาโมงแลงแล้วจ้ะ แดดกำลังส่องตา มันจะพอเต็มแล้วเขาในแหพุ่นเด้พี่น้อง พอเต็มแล้วอยากเป็นปลาได้เลย แล้วเขาไปอยู่ในแหแล้ว
เอาเตรียมเอาแหมันร่วมกัน
ไรลงดีๆหรอ
เออเป็นได้พอเต็ม
ปลามีอยู่เลย
มีอยู่มันเห็ดไร
อยากอยากเป็นปลาติเด้อเนี่ย
ตัวนี้
เนี่ยมองน้ำข่อยเนี่ยมันเที่ยวมาอยู่
มันมาเฟียอยู่หรอใหม่
อาศัยอยู่ไหมเนี่ย
หมุนในแหเลยจ้ะเพราะว่า
โอ้โหกำขาอยู่สิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าสู้มันแห้งไหลทางใน แข้งแหดีกัน
ข้างหนึ่ง
แต่มึงอ่ะนี่
แหมองเหนียว
เดี๋ยวเอาก่อนเด้อเดี๋ยว เอาวะ
บอกก็ปล่อยตัว หลายอ่ะ
มา บ่ว่าจะเอาดิ
ตอนนี้ไฟมันกวางอยู่
จ้ะพอแหลมแล้วมาแล้วจ้ะปลาแดงปลาหางแดงจ้ะ
เอาดางมาล้อมเลยเอาดางมาล้อมพัดขึ้นเลยเนี่ย
คุยอ่ะ เชีย
เออ
อยากอ่างนะเพิ่นเด้อจ้ะเบิ่ง
ของของแท้บ่
ของแท้ของแท้
<laughs>
จวด
ดึงอันนี่เสียกให้เสียกแหให้เพิ่นจ้ะ
ยังไงนี่ คนตัวนี้ไหมโอ้ยโอ้ยเออจันว่า
หมดสลิงมันหักบ่ได้
ปานมาห้องทิ้งบ่
เปิดแล้ว
พี่
เบ้อจ้ะเพิ่นล่ะเพิ่นโชว์จ้ะ
หางแดงหางแดงของแท้
เออโชว์เพิ่นโชว์ของแท้เพิ่นว่า ย่านพ่อแหลมชนะได้เด้อเนี่ย
ของแท้โอ้ของแท้ นั่น บ่ได้ดอกบ่ได้ดอกสิมาดังผู้เดียวบ่ได้ดอก
ไปได้
ว่าเขาอยู่เด้อ
ฮะ ไปไงไปไง
เขาจังกำ
รุ่นจะรุ่นพอเต็มว่าคือปลาพะนะ รุ่นเบิ่งจะรุ่นเบิ่ง
กำแห้ง กำยองใหม่ นั่นแหละ
จำบ่คาลบคือ
ได้อีกไปได้อีกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หักไม่ออกก็
กำบ่ค่าเลยมึง
พังแหแหเพิ่ง
ฮะ
กำบ่ค่าดอกไอ้เบิ่ง
จำบ่ค่ามันก็ถอนขึ้นไป
มันถอนขึ้น
ย้อนลบไปแน่
พอลุงเอา หางแดงขึ้นมาอีกตัวหนึ่งจ้ะตัวบักงามๆจ้ะ
โอ้
โอ้ คุบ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 
โอ้ยเกือบพี่น้อง
โอ้ได้ภาพเวลามันมันเลย โอ้
ได้รุ่นตัวนี้
เกือบตัวลงน้ำอีกจ้ะบ่ไหวบ่ไหวแบบเนี้ย รุ่นจ้ะรุ่นรุ่น
ไล่ออกมาให้จับน้ำเนี้ยทั้งนั้น
เอา
พอเต็มบ่
เฮ้ย
ท่านได้จับขึ้นจักตัวแล้วจ้ะถ้าแต่อยู่ในแห
พอเตรียมเป็นแผนกไล่แผนกไล่
แผนกไรเด่น
<laughs>
บ่ได้จับเดี๋ยวบ่ได้ดอกข้างใน
อะไรมาเลย
เอาเอาเอาโอ้ย นึกว่ามันนั่น
ว่า
ป่าไว้มือคน
ฮะ นี่หยัง
รุ่นบ่ได้
ตอนนี้ทำไรเจ
งานงานเจ้านั่นนะครับ
บัดนี้ฮอดยามมื้อแลงแล้วจ้ะ
ฮะ
ดูวิโสยันไปซอยงานน้ำย่ายสมงานเจ้า
มาบาด
ที่หลาน
หกโมงแล้วจ้ะบัดนี้ค่ำค่อยแล้วอวยลงแล้วบัด
เนี่ยบักบัน มันโทษ
อวยลงแล้วอวยลงแล้ว
บรรยากาศ
บรรยากาศยามแลงแล้วจ้ะ
เศร้า
บรรยากาศยามแลงแล้ว
ไอ้ใดเดี๋ยวนี้
ตะวันค่ำลงแล้ว
ไอ้ที่เงียน
ตะวันค่ำลง
แม่มันแม่มัน
แม่นบ่เนาะพี่น้องเอ้ยบัด
เนี่ยไอ้ไอ้ไพ่เฮียนี่
ไอ้คือไง
ไอ้ตึกแหนี่
เออ
อ่า
แม่ย่าตัวแม่นะ
ยุบยุบ
เยอะเลย
บรรยากาศตอนแรงๆ
กำไฟกำแหก็ได้
พี่น้อง มุดน้ำไหลจนหน้าแดงครับพี่น้อง
มันเทียมซึม
บ่ปันใดบ่ปันใดมื้อนี้ โอ้บรรยากาศ
บ่บ่แม่นยามมันเนาะ
มันยามมัน
เราบ่ลงลงบ่ถึงยามมันบัดนี้ <laughs> เทิงคนก็หลายจ้ะ
คนหลายคนควรหลาย
คนก็กวนหลาย ว่าขาดระยะ
แต่ได้กินคือเขาละ นี่ขึ้นไม่เยอะ
บ่หลายดอกกิน
ขึ้นมาอีกเยอะดิ
แต่ว่าห้ามจะได้หลาย เอาอึ๊บ
โอ้นั่น
นอนเข้าเลย
ปึง
ปลาปึ้งว่าสั่นปลาปึ้ง ปลาปึ้งปลาปึ้งพี่น้องปลาปึ้ง
กับซึ่งน้อย
ใส่ละปลาปึ้ง
เหนียว
อืมแต่หูดำปื้อๆเห็นแล้ว
หมูดำปื้อปื้อพูดหน่อย
ปลาปึ้งน้อยพี่น้องนั่นปลาปึ้ง โอ้ยปลาบึ้งแล้วพี่น้องปลาปึ้งได้แต่หูดำ
น่ะ
มาแล้วมาแล้ว
หาแม่มันบ่
หาแม่มันบ่เนี่ย ครับ
นั่นบ่อนนั่นบ่อนทั้งหลัง
อือ ปลาปึ้งปลาปึ้ง
มันธรรมดาเลย
ผมว่าแล้วเขาคนติดเขาฟ้อง
บ่อนละเจ็ดก็บ่พร้อมเลย
เขาเลย
บ่ได้หาเลยบ่
น้ำมาแรงพี่น้องบรรยากาศตอนแรกๆครับตะเวนกำลัง
ไปกอดเขาฟ้องเลย
รับฟ้าแล้วพี่น้อง บางในเนาะกล่องแตกทั้งคุณ
มองใจทางพี่สบาย สู้สู้
<laughs> ครับ
เอาเบิ่งเฮาลงมามันก็ยังยังคือเก่าอยู่ ขาวๆนะ
อืด
นี่จ้ะ อันนี้เฮาสิขึ้น
หน่วยซ้ำนี่บ่หน่วยใหญ่
นี่หมดวันนี้กว่านี้ตี
ครับ
เออ
ขึ้นฝั่งแล้วจ้ะบัดนี้
ว่ามัน
เป็น
ค่ำแล้ว
หน่วยเดียวสามร้อย
ฟังแล้วจะเข้าหอดคำ
มันมีใหญ่หน่อยเนาะเจ้าไป
บ่หมานปานใด
ส่วน
สร้างเพิ่นจังไดว่าซั่น
จ้ะมื้อ
ตายว่ามันก็ได้ตัวนี้ละพี่น้อง
แต่ว่าก็เมามือ จำบ่ได้เลย
เนี่ย
เมื่อนั้นสิไปสร้างด้วยนี่
เออบอกไปมื้อนั้นล่ะเขาตามมามื้อนั้นหน่วยหนึ่ง
แต่ว่า
เฮ้ย
เพิ่นบ่สารไล่นี่เด้
น้ำเปีย
หมานหมานตัวใหญ่อยู่จ้ะสองสามตัวอยู่จ้ะ
มันตัวใหญ่ประมาณตัวน้อยมือนี่กินปลาใหญ่
<laughs> กินของใหญ่มื้อนี้
มื้อนี้ไปเฮ็ด
พอเต็มว่ากินของใหญ่
เฮ็ดเฮ็ดจิ้มจุ่มเลยมื้อนี้
ของใหญ่ ไปกินของน้อย
กินอยู่ตัวน้อย
ซุมื้อได้กินแต่ของน้อยพอเต็มว่า
กินของใหญ่
แม่นบ่พอเต็ม
กิน แต่ตัวน้อยมันสิกินแซ่บบ่
<laughs>
ออกบ้านนี้ตักไปหน่อยมันแล้ว
กินแต่ของ
เออ นี่ของแท้นี่
มันจิ้มจุ่มมัน
ว่าแม่นตายแล้วติน
ตายแล้ว ตั้งแต่ที่แรกมันเนาะ
มันมันสด
มันตรวจ <laughs> กินโซ่กัน
หนอน
แต่หูดำจะเสียมัน
นี่ละ เพื่อนอะไร
เดี๋ยวจังได เดี๋ยวจังไดอีกกันบ่
อืม เอาแม่ไปถุง แม่เอาถุงมาเอาเข็มไปเลย
มาด้วย
พูดหัวหัวเนี่ยเอาถุงมาเลย
ประหลาดเนาะ
สาน้ำคือตักปลาพอเต็มเลยนี่
ประหลาดมันได้ขี้
ตักปลาที่สาน้ำเดือด
<laughs>
ได้เวลาขึ้นแล้วไหม
นี่เนาะ
เกินเวลาขึ้นแล้วพุ่นอ่ะปลา
อืม
ได้หลายบ่พี่น้อง
กับมันอยู่จ้ะมันอยู่มันอยู่แต่ว่าบ่เต็มตาคือเสมอแต่ว่า
หมานอยู่บ้านไง
บ่
ได้ตัวใหญ่
บ่ได้ไปโดน
จ้ะได้ตัวใหญ่
หากินแรง
เขาสิไปเฮ็ดหยังกินบัดนี้ปลาใหญ่
หากินแล้ว
เอา
เขาเฮ็ดหยังกินจ้ะ
อ่า
จิ้มจุ่มเลย
จิ้มจุ่มสูตร
จิ้มจุ่ม
เฮ็ดจิ้มจุ่มเอา
ใดอีกเนาะบ่เฮ็ดอีปีอีกติ
เด้อ
บ่
เฮ็ดที่พี่วะ
บ่อีปีบ่เฮ็ดมื้อนี้จิ้มจุ่มเลย
<laughs>
จิ้มจุ่มครับ
เออ
เสร็จสุกแม่นบ่จ้ะ
บัดนี้
แม่นผู้ใดมักสุกหลายก็
อันนี้ก็เวลาขึ้นที่พอดีก็สิ
ให้สุก
ประมาณประมาณทุ่มกว่าๆนี่แหละจ้ะ
ทุ่มครึ่งแล้วพี่น้อง
อืม
ก็
ติดตาม
ครับผมกะขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องเนาะ
พอเต็มคือสิหิวคักแท้เดี๋ยวนี้
ว้าย เว้าไปแล้วเพียงให้เด็กผู้หนึ่งกำลังพันเพีย้งไว้อยู่
โอ ปันหิวข้าวเด้เดี๋ยวนี้แม่สาวใส่อัน
คนหิวเขา
เออ
ควนแม่
แย่งเอา
เออ
เออ
โอ้คักเลยเนาะ
เอาบัดนี้เขาบ้านเขาซองแล้วเขาบัดนี้
อืม
ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนล่ะ
อ่ะพี่น้อง
ความเจ็บอยากให้ได้ความไข่ยายมีพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ทีมงานอีสาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับ
ลำลำรวยๆ
ไปขอบมากิน
จ้
ทุกคน
น้ำกันพี่น้องเลย
า